ล่าสุด ธนาธรอัดรัฐบาลอีก อุ้มแต่คนรวยไม่เห็นหัวคนจน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ร่วมเวทีเสวนาสาธารณะในหัวข้อ ผลงานรัฐบาลด้านสวัสดิการสังคมในรอบปี และข้อสังเกตต่อพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นรูปธรรมที่ยืนยันได้คำพูดที่ว่า รัฐบาลนี้อุ้มแต่คนรวย ไม่เห็นหัวคนจนนั้นเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่แค่คำพูดที่เอามาลดทอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาล และที่สำคัญ ถ้ารัฐบาลมีเจตจำนงที่ชัดเจน ตนยืนยันได้ว่าเรามีทรัพยากรเพียงพอในการทำสวัสดิการถ้วนหน้าให้กับประชาชนได้ แต่สภาพความเป็นจริงการจัดการงบประมาณของรัฐบาล กลับยิ่งทำให้เกิดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ เอาเงินภาษีที่ควรเอามาดูแลชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน แต่กลับไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน และอุ้มรัฐราชการที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญยังออกนโยบายต่างๆ โดยไม่เห็นหัวคน มองประชาชนอยู่ข้างหลัง ไม่ได้ตั้งงบประมาณที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ทั้งๆสถานการณ์ในวันนี้เราต้องการพยาบาลมากกว่าทหาร แต่งบประมาณในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาสะท้อนว่า เราบรรจุทหารมากถึง แปดหมื่น ตำแหน่ง แต่พยาบาลบรรจุเพียง หนึ่งหมื่น ตำแหน่งเท่านั้น เช่นเดียวกับงบรักษาข้าราชการ กับงบบัตรทองในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา แม้จะเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ฐานต่อหัวต่อกันมาก งบรักษาข้าราชการอยู่ที่ สองพันสองร้อย ต่อหัว ขณะที่งบบัตรทองสำหรับพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นเพียง หกร้อย บาท ต่อหัวเท่านั้น สิ่งเหล่านี้จึงไม่มีทางลดความเหลื่อมล้ำได้เลย เพราะฐานคิดจากงบประมาณยังไม่มีความเท่าเทียม นายธนาธรกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามหากดูจากโครงสร้างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงิน สามจุดสาม ล้านล้านบาทนั้นไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลจะเหลือเงินอยู่เพียง หนึ่ง ล้านล้านบาทเท่านั้นที่สามารถยกย้ายได้ เพราะที่เหลือล้วนเป็นรายจ่ายประจำทั้งเงินเดือนบุคลากรภาครัฐ สวัสดิการตามกฎหมาย เงินต้นชำระหนี้ พร้อมดอกเบี้ย และเงินอุดหนุนท้องถิ่น เป็นต้นแต่ในความเป็นจริงในจำนวน หนึ่ง ล้านล้านบาทที่รัฐบาลโยกได้กลับเป็นงบฝึกอบรม สัมมนา ประชาสัมพันธ์ ค่าจ้างเหมาบริการ ค่าจ้างที่ปรึกษา ค่าเดินทางต่างประเทศ งบดำเนินการงบอุดหนุนถึง เจ็ดแสนล้านบาทแล้ว ดังนั้นถ้าเราตัดได้สักครึ่งหนึ่ง สามจุดห้า ล้าน เราสามารถจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดทำสวัสดิการของรัฐได้อีกมาก ตนยืนยันว่าเรายังมีเงินพอที่จะมาจัดสวัสดิการถ้วนหน้าให้กับประชาชนได้ เพราะประเทศไทยยังมีเงินนอกงบประมาณอีกปีละ สี่ ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากกว่างบประมาณแผ่นดินในแต่ละปีเสียอีก โดยเราปล่อยให้หน่วยงานรัฐจัดเก็บได้เองโดยไม่ต้องสำแดงต่อสภา ไม่ต้องรายงานต่อผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่ตนที่เป็นกมธ.งบประมาณก็มองเงินเหล่านี้ไม่เห็น ตรวจสอบไม่ได้ จากนี้ไปเราจำเป็นต้องสู้ เพื่อไม่ให้หน่วยงานรัฐเก็บเงินก้อนไว้เองอย่างตรวจสอบไม่ได้อีกแล้ววิษณุชี้ธนาธรโหวตแสดงความเห็นในกมธ.งบประมาณได้ หากเป็นกมธ.เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้ว แต่ได้มาเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสามารถทำอะไรได้บ้าง ว่าตนไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกรรมาธิการด้วยหรือไม่ เพราะหากเป็นกรรมาธิการด้วยก็ทำได้ทุกอย่างที่กรรมาธิการทั่วไปทำ แต่ถ้าไม่ได้เป็นกรรมาธิการ เป็นแค่ที่ปรึกษาอย่างเดียว ก็จะสามารถพูดได้ ถามได้ เสนอแนะได้ หรือแสดงความเห็นอะไรได้หมด แต่โหวตไม่ได้ ทั้งนี้กรณีของนายธนาธร ถ้ามีพรรคการเมืองเสนอและสภาเห็นชอบ ก็สามารถเป็นกรรมาธิการได้ ซึ่งปกติสภาก็เห็นชอบอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาเหมือนกับกรณีผอ.สำนักงบประมาณ หรือปลัดกระทรวงทั่วไป ที่ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นอะไร แต่เขาก็เป็นกรรมาธิการได้ โดยก่อนหน้านี้ดอกเตอร์นิวเชียร์พิธาปลดแอกเผด็จการธุรกิจการเมือง สลัดทิ้งร่างทรงคณะก้าวหน้า เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ดอกเตอร์ศุภณัฐ อภิญญา หรือ ดอกเตอร์นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย เอ็ม เอ เอส ที Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า แฮชแท็ก พิธาเลือกได้ก้าวไกลหรือก้าวสั้น โดยมีเนื้อหาดังนี้ แม้พรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบ อันเนื่องมาจากการกระทำผิดกฎหมายการเงินของพรรคการเมือง และได้แตกออกเป็นพรรคก้าวไกลที่เคลื่อนไหวอยู่ในรัฐสภากับคณะก้าวหน้าที่เคลื่อนไหวคู่ขนานกันอยู่นอกรัฐสภา แต่ดูเหมือนว่าความสำคัญและกระแสของการเคลื่อนไหวหลัก ยังคงอยู่กับคณะก้าวหน้าที่เหล่าแกนนำถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปแล้ว แถมยังมีคดีอาญาอันเนื่องมาจากการยุบพรรคอยู่อีก จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่คุณพิธา ผู้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล และได้ทำหน้าที่ของฝ่ายค้านตลอดจนนำเสนอสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์กับสังคม ผ่านรัฐสภา กลับดูเป็นรองคุณธนาธรอย่างเทียบไม่ติด เห็นได้จากการโปรโมทที่สู้คุณธนาธรไม่ได้เลย ล่าสุด แค่คุณธนาธรกลืนน้ำลายตัวเองเดินกลับเข้ามาปรากฏตัวในรัฐสภาก็ยังทำให้คุณพิธาที่ทำงานอยู่ในรัฐสภา ดูไม่มีตัวตนไปเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น กระแสของคุณพิธาที่ผ่านๆมา ก็ยังจะดูเงียบ จนสู้กระแสของคุณปิยบุตรกับคุณช่อไม่ได้อีกเสียด้วย หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของสสในพรรคก้าวไกลบางคน ที่ดูสนิทสนมกับคุณธนาธร ยังทำให้ความสำคัญของคุณพิธาดูเป็นรองไปเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่คุณพิธาเท่านั้นยังมีคนอื่นๆอีกเช่น คุณไหมสิริกัญญาที่มีความรู้ความสามารถ และมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำการเมืองใหม่ที่สร้างสรรค์ยิ่งกว่าคณะก้าวหน้าเป็นไหนๆ แต่ทุกคนกลับไม่มีโอกาสในการแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา ว่าจะอยู่ภายใต้เงาของคณะก้าวหน้าที่ทำอะไรก็ดูเหนือชั้นในแง่ของกระแสมากยิ่งกว่า แต่มันก็คงเป็นเรื่องปกติเพราะการเมืองไทยทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการที่อำนาจอธิปไตยไม่ได้เป็นของปวงชน การเมืองไทยยังคงเป็นธุรกิจการเมือง ที่ผู้แทนในรัฐสภาไม่ใช่ผู้แทนของประชาชน หากแต่เป็นร่างทรงและหุ่นเชิดของนายทุนพรรคการเมือง จึงไม่แปลกที่ประชาชนทั้งประเทศได้แต่นั่งตาปริบๆดูพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองมีปัญหากันบ้าง ทะเลาะกันบ้างในการแบ่งผลปันประโยชน์ทางการเมืองระหว่างกัน หรือในขณะเดียวกันที่คนรวยที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองก็ยังสามารถควบคุมพรรคฝ่ายค้าน ในรัฐสภาพร้อมๆกับการเคลื่อนไหวนอกรัฐสภาได้อย่างหน้าตาเฉย โดยที่ประชาชนทั่วไปไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการช่วยกันกำหนดชะตาของประเทศชาติอย่างดีที่สุดร่วมกัน ดังนั้นการเมืองไทยจึงยังคงเป็นการเมืองในรูปแบบเก่าๆ ไม่ต่างจากการพายเรือในอ่างของคนสองกลุ่มที่ทะเลาะกันไปมา ฝ่ายหนึ่งก็อ้างการเลือกตั้งมาจากประชาชน อีกฝ่ายก็อ้างความเป็นตัวแทนของประชาชน แต่ต่างก็เป็นเผด็จการในรูปแบบของธุรกิจการเมืองกันทั้งคู่ ดังนั้นถ้าหากคุณพิธาและคนอื่นๆซึ่งเป็นคณะทำงานที่มีคุณภาพและศักยภาพในคณะก้าวไกล ไม่ใช่คณะเลียธนาธรให้ได้ดีไปวันๆ ยังพอมีอุดมการณ์ประชาธิปไตย ที่อาสาก้าวเข้ามาทำงานรับใช้ประชาชนอย่างจริงจัง ก็ควรที่จะเล็งเห็นถึงปัญหาของธุรกิจการเมืองที่เป็นระบอบเผด็จการตัวจริงครอบงำการเมืองไทยมาช้านาน เริ่มต้นจากการไม่ทำตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของระบอบเผด็จการธุรกิจการเมืองนี้เสียเอง หันมาช่วยกันยุติระบอบเผด็จการธุรกิจการเมืองปฏิเสธแนวทางประชาธิปไตยจอมปลอมหัวรุนแรงของคณะก้าวหน้าที่จะนำพาสังคมไทยไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยกในอนาคต แล้วช่วยกันส่งเสริมประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์อย่างสันติและผลักดันการเมืองใหม่ที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ก้าวไกลหรือก้าวสั้น คุณพิธาเลือกได้ครับ ธนาธรจี้คลังแจง เอ็ม โอ ยู สวัสดิการเชิงธุรกิจ ธนารักษ์กองทัพต้องโปร่งใส เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่รัฐสภา นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ในฐานะที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวในที่ประชุมในการพิจารณางบประมาณ กับผู้ชี้แจงในส่วนของกระทรวงการคลัง โดยย้อนถึงเหตุการณ์กราดยิงโคราช ที่เกิดขึ้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ประชาชนจำนวนมากสูญเสียชีวิต โดยต้นตอของปัญหานั้นเกิดจากการที่ทหารชั้นประทวนถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้บังคับบัญชา ทำให้เกิดการเรียกร้องจากสังคม ให้มีการตรวจสอบกิจการสวัสดิการภายในกองทัพบก ซึ่งทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกได้ประกาศว่าจะมีการปฏิรูปกองทัพครั้งใหญ่ภายใน เก้าสิบ วัน โดยหนึ่งในมาตรการการปฏิรูปกองทัพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ได้มีการประกาศทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมธนารักษ์และกองทัพบก ในโครงการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบก รวมถึงธุรกิจพิเศษ อาทิสนามมวย สนามกอล์ฟ โรงแรมสวนสนประดิพัทธ์ โดยมีข้อตกลงที่จะคืนที่ดินราชพัสดุให้กับกรมธนารักษ์ ยึดโมเดล Profit Sharing ส่งคืนคลัง กรณีนี้อยากเรียกร้องให้ปลัดกระทรวงการคลังนายประสงค์พูนธเนศ เปิดเผยเอกสารดังนี้ หนึ่ง เผยข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมธนารักษ์กับกองทัพ สอง ในส่วนของ Profit Sharing สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าคลังไม่ติดขัดอะไรแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือหายไปไหน ทั้งๆที่ที่ดินก็เป็นของกรมธนารักษ์ เงินที่ใช้ลงทุนก็เป็นเงินของรัฐ งบประมาณรายรับเหล่านี้ปรากฏอยู่ในนอกงบประมาณหรือ ไม่มีข้อมูล สาม สัมปทานระหว่างดุสิตธานีเปิดเผยหรือไม่ นายธนาธรกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนาธรยังเสนอแนะให้จัดทำงบประมาณแบบ Zero Based Budgeting โดยตัดโครงการต่างๆที่ไม่ได้สอดคล้องกับปัญหาของประเทศโดยระบุว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติที่จะจัดทำงบประมาณแบบผูกพันข้ามปี อยากให้เราตั้งคำถามว่าปัญหาของประเทศคืออะไร โดยจัดทำงบที่สอดคล้องและตอบโจทย์กับปัญหาของสังคมมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำของสังคม หรือว่าขีดความสามารถในการแข่งขัน